คาถาบูชาดวงชะตาคาถานี้สมเด็จพระพลนรัตวัดป่าแก้วได้ถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อคุ้มครองให้แค้วคลาดจากอุปัตรวันตรายต่างๆได้ประสบแต่ชัยชนะในการศึกสงครามและประกอบการชัยมงคลทุกประการ มนบทนี้เมื่อท่านได้สาธยายแล้วจะทำให้เกิดลาบสักการะเป็นสุขสวัสดิพิพัฒนมงคลเลิศล้นดีนักแลปัจจุบันนิยมใช้กำกับการผูกดวงชะตาของตนเอาไว้สำหรับสักการะบูชาเรียกกันว่าดวงพิชัยสงคราม นมโมอมิสัพพเทวานังสัพพะคะระหะจะเตวานังสุริยัญจะปมวลจักขะสิภูมโมจะเตวานังพุทธะรภังปะเวสติชีโวสุขะโลจะมหาังภังโสโ เตโยจะมหาราพังสัพพะพยายามเวนาสสันติสัพพะทุกขังวินาสสันติสัพพะโลคังวินาสสันติลักขณา สัพ t i า i s a p a t h a s a r a s z a m 福 ,bird ж е พ a m a m p a r y มัง a ะ a ะเต h a e o s o 子 ,nuragnocid i n m k a a t e n a s o t h h a r